โอ้มึงแน่เราอุ่นมันบ่มีน้ำยามนี่โอ้มึงนี่
ใจโตว่ายามาได้ดมันขวดเราว่าต้องสามเราว่านำมาหาลงให้
ไม่ครับ
จะสามลิตรเลยก็ได้เมื่อตอนเที่ยงเห
3 ลิตรบ่พอกินครับผมมา ขนาดขี่รถบนมือผมยังแบกมา3 ขวดถูก
ใจโตว่ายามาได้ดมันขวดเราว่าต้องสามเราว่านำมาหาลงให้
ไม่ครับ
จะสามลิตรเลยก็ได้เมื่อตอนเที่ยงเห
3 ลิตรบ่พอกินครับผมมา ขนาดขี่รถบนมือผมยังแบกมา3 ขวดถูก เตือนทุกท่าน นี่แหละครับถึงแม้ว่า ท่านจะ เจ็บปวดอะไรยังไงที่ไหน เราก็มาค้นหาท่านได้ มากับญาติๆนี่แหละ เนี่ยเรากำลังไต่ขึ้นภาค 3นี่แค่ภาค 3นะครับนี่ ไม่อยู่กระเป๋าผมครับ หัวหน้าชุมพลอันนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูพาน แล้วก็เป็นยกให้เป็นหัวหน้าทีมเป็นดูโรภูพานไปแล้ว ยังไม่อยากเป็นใช่ไหม ตลอดครับ
ไม่ใช่ส่วนอำนวยการ
อ๋อเป็น
ที่ สันป่ามี่นะอันนี้คือเรียกแบบภาษาท้องถิ่นนะครับก็คือก็จะเรียกเป็นจุดอย่างน้องนายไม้ไฮก็จะเรียกเป็นจุด
บ้านอะไรครับ
ที่
บ้าน
อันนี้อยู่ในเขตของบ้านโคกภู ครับผมเกิดบนที่เขาภูพานเรา เมื่อทราบข่าวก็เตรียมอุปกรณ์นะในการลำเลียงออกมา ผู้ประสานเข้ามานี่ก็มีทั้งกลุ่มเอนดูโร แล้วก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อุทยาน แล้วก็บุคคลผู้พบสรีระสังขารของพระคุณเจ้าซึ่งเป็นญาติท่านนั่นแหละใช้เวลาหาอยู่2 วัน
อืม
นะครับก็พบ สรีระสังขารของท่านอยู่บน ยอดเขาสูง
ค่ะ
ครับผม
สภาพเป็นยังไงคะตอนที่เจอครั้งแรก
สภา พสรีระสังขารของพระคุณเจ้าเป็นสังขารแห้ง ไม่มีการ อืด บวมพองหนอน ชอนชัยไม่มีนะครับไม่มีเลยเป็นสภาพศพแห้ง ที่พบเจอครั้งแรกเลยนี่ก็ เขาเรียกว่าโดยความที่เราศึกษาในเรื่องของพระพุทธศาสนามาสรีระสังขารเช่นนี้เนี่ยก็จะเป็นเฉพาะภิกษุผู้ปฏิบัติดีแล้วก็ผู้มีศีลบริสุทธิ์
อืม
สรีระสังขารของท่านจะไม่เน่าเปื่อย ครับ
อืมตอนนั้นก็คือ
ส
นอนอยู่ที่ไหนคะ
ภาพของท่าน
นอนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ในท่าในลักษณะนี้ คูเข่าในลักษณะนี้ขาข้างหนึ่งชันขึ้นแล้วก็นอน สันนิษฐานว่าท่านน่าจะ ทำสมาธิแล้วทีนี้ในขณะที่ร่างกายท่านไม่ไหวแล้วก็คือปล่อยร่างกายค่อยๆเอนลงนะคะแล้วก็ ตากรอกไม่มีน้ำลายฟูมปากไม่มีน้ำมูกไม่มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกจากทวาร เป็นสรีระที่สะอาดมาก
อืม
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 สาเหตุน่าจะมาจาก
สาเหตุ
ฮิสโต
heat stroke
แล้วทีนี้ภาวะร่างกายขาดน้ำเฉียบพลัน
เนื่องจาก
นะครับตัวนี้ก็คือ
อืม
แน่นอนขึ้นไปในที่สูงขนาดนั้นมันไม่มีแหล่งน้ำอยู่แล้ว
อืม ตรงนั้นเป็น
เป็นป่าเป็นดงเลยครับเป็นดง
อะไรคะเป็นป่าหรือว่าเป็น ดง
ในช่วงนี้ก็คือดง
ท่านขึ้นไปทำอะไรคะ
เป็นสถานที่ที่
ปฏิบัติธรรม
ภิกษุหลายๆหลายๆรูปที่ มักจะปลีกวิเวกไปปฏิบัติธรรม
อืม
ในจุดนั้นห่างจากจุดที่ท่านมรณภาพเนี่ยประมาณ1 กิโลจะมีแหล่งน้ำเรียกว่า เป็นน้ำบ่อที่อยู่บนเขาครับ
อืมโดยปกติแล้วคือ หลวงปู่นี่คือขึ้นไปประจำไหมคะหรือยังไง
ทราบข่าวมาว่า3 ปีแล้วที่ท่านไม่ได้มาในจุดนี้
อืม ก็เพิ่งมา
ก็อยากจะมาในพื้นที่ตรงนี้อีกนะฮะ ในจุดที่ท่านไปเนี่ยก็มีเป็นบ่อน้ำแบบบ่อน้ำอยู่บนเขา ก็มีน้ำไม่เคยหืนแห้งแต่ว่าท่านไปไม่ถึงแค่นั้นเอง
มาปฏิบัติธรรมด้วย
แต่ไปไม่ถึงจุดพัก
พอหลังจากตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นว่าทางเราก็นำสรีระลงมาด้วยเล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
เราเป็นทีมที่3ที่ไปจุด ตรงที่พระคุณเจ้ามรณภาพ ทีมแรก เป็นทีมฆราวาสซึ่งน่าจะเป็นลูกหลานของท่านออกค้นหา
อืม
ใช้เวลาอยู่2 วันน่าจะเจอวันที่ 3อันนี้คือผมได้มีการพูดคุยกับญาติๆแล้วก็ทีมที่2เป็นทีมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเทือกเขาภูพานนะฮะก็
อืม อืม
หาอีกฟากหนึ่งอยู่เพราะว่าเทือกเขา ขึ้นเทือกนี้จะต้องมองเห็นเทือกนี้เจ้าหน้าที่อยู่คนละเทือกนะฮะแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ของเราก็ลงอีกจากเทือกหนึ่งเพื่อจะมาขึ้นเทือกนี้ก็มาเจอกันนี่คือทีมที่2ทีมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
อืม อืมอืม
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ โทรนะฮะไปหาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติอยู่ที่คำไหลก็ขับเอนดูโรด้วยกัน
อืม
นะครับหัวหน้าชุมพลก็ประสาน กับลูกน้องอยู่บนเขา แล้วก็ลูกหลานของท่านก็ประสานกับทางญาติๆอยู่ทางพังโคนว่าได้เจอสรีระสังขารท่านส่วนตัวผมได้รับแจ้งจากทีมเอนดูโรอีกรอบหนึ่ง ผมเป็น น่าจะเป็นรถที่เร็วที่สุดในการเข้าป่าก็คือเป็นเอนดูโร
อืมเห็น
ครับก็ไปถึงจุด ประมาณสัก 18 นาฬิกาโดยประมาณ
อืม
15เนี่ยได้รับข่าวแล้วก็ออกเดินทางเนี่ยไปถึงปลายทาง18
ประมาณกี่กิโลคะ
36 กิโลไปกลับ
จาก จากจุดที่พบศพ
จากจุดที่จอดรถดีกว่าแล้วขึ้นไปบนเขาเนี่ยน่าจะประมาณสักเกือบกิโล เดินขึ้นไปอีก
อ๋อเราต้องเดินขึ้นไปอีก คือขี่มอเตอร์ไซค์ไปสาม
มันไปไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นหน้าชันมันเป็นหน้าผาชันตลอด
อ๋อ ก็คือเราขี่มอเตอร์ไซค์
เราจอดรถ ใช่ครับ
ไปจากถนนใหญ่เนี่ยค่ะไปเข้าไปในป่าในกี่กิโล
เข้าไปในป่า 18 กิโล
18 กิโลไปกลับ
18-19 กิโลไปกลับ 36 กว่า
36 แล้วก็เดินขึ้นไปอีก1 กิโล
ใช่ครับ
อ๋อแล้วการห่อสภาพห่อร่างนะคะกลับมา เราต้องเห็นต้องมัด
ยัง ใช่ครับผมครับก็คือใช้ผ้าขาว
เอว
สรีระของท่านนี่ถูก ลูกหลานท่านนี่ใช้ผ้ากสาวพัดคลุมกายก่อน
อืม
นะฮะแล้วก็ผมก็ใช้ผ้าขาวห่อกายท่าน รองข้างล่างห่อข้างบนแล้วก็ใช้ทำเป็นไม้คานหาม นะฮะก็คือสอดเป็นแนวยาวแล้วก็หามท่านในแนวนอนแล้วก็เอาผ้าขาวม้าอย่างที่เห็นในคลิปนะครับผ้าขาวม้ารัดเอวท่านเพื่อประคองให้อกติดกับไม้เพื่อที่จะลำเลียงได้ง่ายครับ
อ๋อ
ครับผมก็คือ
ก็คือเรา
ยกง่าย
ค่ะเห็นว่าเราก็มีบาดเจ็บด้วยนิดหน่อย
อันนี้บาดเจ็บตอนที่นำสรีระสังขารท่านออกจากป่าก็คือสรีระสังขารเนี่ยมัดติดกับตัวผมเลย
อ๋อ
ครับสรีระสังขารมัดติด
ค่ะ
กรณี
โอเค
กับตัว
ที่มีข่าวลือกันว่า
กรณีที่มีข่าวว่า
มี พระหลงป่าแล้วมรณภาพอยากให้ชี้แจงตรงนี้นิดนึงครับ
กรณี ก็ฝากถึงเพจหลายๆเพจนะครับไม่ขอเอ่ยนามใช้คำว่าเพจหลายๆเพจ ที่ไปแชร์วิดีโอผมนำวิดีโอผมไปโพสต์นำรูปภาพผมไป แชร์นะครับ ก็ ขออนุญาตก่อนก็ดีนะฮะแล้วก็ ขอแก้ข่าวว่าพระคุณเจ้าไม่ได้หลงป่าแล้วมรณภาพ พระคุณเจ้าเคยมาจุดนี้ท่านรู้เส้นทางด้วยความที่ชราภาพนะฮะพระคุณอากาศร้อนท่านไปไม่ถึงจุดพักก็เลยมรณภาพณจุดนี้ครับ
อากาศร้อน
อืมก็ถือว่าเป็นการแก้ข่าว
ครับผม
อันนี้เราก็มีความเชื่อเรื่องสรีระด้วย
ด้วยความที่ผมศึกษาเรื่องพุทธศาสนามาตัวเองก็บวชเรียนมาด้วยครับก็จะเข้าใจ
เราก็มีความเชื่อตรงนี้ด้วย
ด้วยความตัวเองก็ ศรัทธาในเรื่องของคำสอนด้วย
ลงเถอะ